ไปพี่น้อง มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมาถึงหน้าบ้านนะครับผมนี่ครับ พ่อค้ามาจากบ้านไหนครับ
อันมาจากบ้าน ไผ่โศก
บ้านไหโศกครับผม อันนี้อยู่บ้านเพกเด้อครับผมตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่ครับอยู่ ข้างโรงเรียนบ้านเพกคำบากไหโศกครับผมนี่ครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่าวัดไหโศกครับ วัดหินศิลาแลงครับผมตัวนี้กำลังดังครับนี่ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยครับผม นี่ครับผม โอ้บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงครับผมแดดเปรี้ยงๆเลยครับ นี่ครับผม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ก๋วยเตี๋ยวใจดีขี้เมาครับ โอ้ ซื้อร้านครับผมมาพี่น้อง วันนี้ มาขายฮอดหน้าบ้านบ้าว่างนะครับบ้าว่างก็จิ จัดจักถ้วยครับผมซิมเบิ้งครับ โอ้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกครับผม มีเบอร์โทรบ่ครับนี่พ่อค้า
นี่ครับ นู่นไปแล้ว
อ๋อเบอร์โทรครับผู้ใดสนใจผ่านมาทางอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนี่ก็ นี่เด้อครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ แปด เจ็ด สองครับผมนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกรสเด็ด ใจดีขี้เมาครับผม ครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนพายุเพิ่นว่าพายุสิมามันบ่าย หนึ่งครึ่งครับ นี่อยู่บ้านเพกนะครับตอนนี้ครับผมนี่ครับอยู่บ้านเพกครับ บรรยากาศ ไปพี่น้องมันมาเบิ่ง หน้าตาก๋วยเตี๋ยวครับผมเป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อพี่น้องทาง เอฟ ซี ทางสปป
สโลแกนสโลแกนแม่ให้ตัว
ครับ
ใจดีขี้เมา
ครับผม
ใส่มาอย่างขี้เมาว่าซั่นว่า <laughs>
มาครับ
ใจดีขี้เมาไม่ใส่มาอย่างขี้เมาว่าซั่นว่าถึงเมียให้อยู่ประจำ
มาปรุงกันเลยครับผม มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางสปปครับผม กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับผม อยู่ทางสปปเพิ่นเอิ้น
เออ
เฝอครับ
เออเออ
เฝอเนาะครับทางสปปครับผม คือบ่ข้ามไปขายทางสปปนะครับ
โอ้ย อัน เออ <laughs> กติกาไปทางสปปโอ้ยก็ได้ไป
โอ้ยใส่หมดนี่เป็นหยังล่ะพ่อค้า
โอ้ใส่เลย
นี่ครับใส่หมดนี่บ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นี่ดิ
พ่อค้าซ่อนด้วยครับผมโอ้เห็นแล้ว
พูดได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์แล้วพักกันยิบเอาเองไม่ได้แบบ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ครับพี่น้อง
อืม
มาเด้อพี่น้องคุยรถ หลังไล่เอ่อลังกลับจากวัดสามณีครับผมเต็มเลยครับผม นี่พี่น้อง หน้าตาออกมาสิแหละครับ โอ้หอมครับผม มาครับ
แปดสิบบาท
สองถ้วยแปดสิบโอ้แสดงว่าถ้วยละสี่สิบครับพี่น้อง
แปดละสี่สิบบาท
มาเด้อพี่น้องทางไก่ทางไก่ครับทาง เอฟ ซี สปปผม
มาทางนี้ก็อัน
นะครับพี่น้องรถ เบอร์โทรก็มีเด้อพี่น้องเบิ้งเด้อครับผม นี่ครับ ไปพี่น้อง ขอบคุณได้หลายครับ โอ้มีบุญพร้อมครับเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวเอ่อบ้านไฮโซครับผม สิบห้าสิบหก พุทธาวิเศษครับมาเอาบุญน้ำกันนะครับผมสิบห้าสิบหกครับ
ที่ร้านแรกหายโศก